เจมบ้าอะไรกันล่ะดรเอ็กแมนฉันจะฆ่าแก
แกจะฆ่าฉันเหรอ Sonic ฉันต่างหากที่จะฆ่าแกไงล่ะฮ่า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 
โอ้ไม่
ฉันฆ่า Sonic ได้แล้วฮ่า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 
สวัสดีไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะดรเอ็กแมน
เฮือนหนานี้
และแกจะต้องตาย
โอ้ไม่นะ Sonic ตัวจริงมาไม
มันสายไปแล้วดรเอ็กแมน
่
อ้าวสวัสดี Sonic The Hedgedog เป็นไงบ้างสบายดีครับเจ้านาย
ผม
ฮ่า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 เป็นไงบ้าง Sonic The Hedgedog
มาเจ้านายเจ้านายไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
อู้ตอนนี้ยอดวิวเยอะขึ้นเลย โอ้โหสบายดี้ไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน
โอ เจ้านายน่าคิดถึง
โอ้โห
โอ้เจ้านายวิ่งตามผมแล้วเจ้านาย
เจ้านี่หน้าเหมือนเจมเลยมานี่แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเจ้านาย
มาเรียกมือฉันแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว Sonic The Hedgedog และ Sonic The Hedgehog กับ Sonic The Hedgedog ก็ได้จบกันแบบมีความสุข Stage Clear Mission Complete Sonic the Hedgehog ถ้าคุณไม่รู้ทางแล้วก็ช่วยกด subscribe ด้วยเพราะที่นี่คือสร้างไป